เดี๋ยวเรามาดู งานเสริมหน้าผากและงานเสริมขมับของคนไข้นะครับ คือเดินทางมาจากสระบุรีนะครับ วันนี้ก็ ครบกำหนด 14 วันนะครับ ก็เลยให้คนไข้มาถอดแม็กนะครับ ทั้งหน้าผากแล้วก็ทั้งขมับเลยนะครับ อันนี้คือหลังจากถอดเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันออกไหมเอ่ยว่า รับบริการเสริมขมับกับเสริมหน้าผากของเราไปเนาะโอเค สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ จ้าเดี๋ยวรบกวนช่วยแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะ น้องกิ่งนะคะ มาจากสระบุรีค่ะ
ก็วันนี้เสริมเปลี่ยนแปลงความสวยได้กี่วันแล้วครับ
14 วันค่ะ ปังมาก จึ้งมาก
คือก็ตัดสินใจวันนั้นมาตัดสินใจรับบริการทั้งเสริมหน้าผากแล้วก็เสริมขมับเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเค เดี๋ยวถามนิดนึงครับก่อนรับบริการนี่คือเราเคยมีปัญหาอะไร บ้าง
ก็ขมับตอบนะคะ หน้าผากก็ตรงนี้ก็มีโหนกอยู่แล้ว แต่ว่ามันไม่ค่อยรับกับคิ้วอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ใช่
ก็เลยเริ่มมองหาคลินิกที่มีการบริการเกี่ยวกับเสริมหน้าผากเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วรู้จักกับทาง Banana Clinic ได้ยังไงครับ
Search หาค่ะใน Facebook ค่ะ
แล้วเจอหลายคลินิกไหมครับ
เจอหลายคลินิกมาก แต่ว่าคลินิกนี้ก็คือราคาดีราคาถูก แล้วก็ดีมากทำดี แล้วก็ดูรีวิวหลาย ๆ อย่างก็จองมาตอนตี 2ค่ะ
อ๋อก็คุยแอดมินก็ให้ข้อมูล
ใช่ให้ข้อมูลดีมากค่ะแอดมินให้ข้อมูลดีมากเลยค่ะ
ก็เลยตัดสินใจทำเลย
ตัดสินใจอีกวันหนึ่งมาทำเลยค่ะ
โอเคก็คุ้มค่ากับการเดินทางและคุ้มค่าที่เราตัดสินใจไม่ผิดด้วยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะคุ้มค่ามากค่ะ
โอเคนี่คุณหมอใช้ซิลิโคนเป็นไซส์อะไรให้ครับ
ไซส์ M ค่ะ
ไซส์ M เนาะเดี๋ยวขออนุญาตดูด้านข้างนิดนึงครับอันนี้คือไซส์ M นะครับคือน้องเนี่ยเป็นคนที่มีพื้นฐานหน้าผาก อยู่แล้ว แต่ว่าต้องการความหวานมากขึ้นก็เลยมา เติมเต็มด้วยซิลิโคนนะครับอันนี้เป็นการเสริมใหม่เลยนะครับ ก็คือน้องไม่เคยฉีดสารใดๆบริเวณหน้าผากนะครับ แล้วก็ พอมาเจอคุณหมอคุณหมอก็เลยสอบถามความต้องการใช่ไหมแล้วก็คุณหมอก็ ดูว่าไซส์ที่เหมาะกับหน้าผากของคนไข้เนี่ยก็คือไซส์ M นะครับซึ่งมันก็จะมีความโค้งหวานละมุนนะครับ ซึ่ง หวานละมุนชอบไหม
ชอบ
ชอบนะ
ชอบมากเลยค่ะ
โอเค บริเวณที่คุณหมอเปิดแผลนะครับ คุณหมอก็จะเปิดตามแนวแสกผมนะครับ แต่ก็จะเลี่ยงๆให้นิดนึงนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็น แผลที่บริเวณที่เราเพิ่งถอดแม็กไปนะครับ อยู่บนศีรษะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเวลาเรารวบผมแล้วเนี่ยก็ มองไม่เห็นแผลเลย แต่ว่าตอนนี้จะชี้ให้เห็นนะครับ ว่าบริเวณที่เราเปิดแผลขมับนะครับจะอยู่แนวนี้นะครับ ซึ่งพอเราใส่ซิลิโคนไปแล้วเนี่ยแล้วเราก็ ซ่อนแผลไว้หลังด้านนี้ก็จะทำให้เวลาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยเวลาใช้ชีวิตตามปกติเราก็จะไม่เห็นแผลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปน้องก่อนที่จะมารับบริการนะครับแล้วเทียบกันชัดๆเลยนะครับ นี่นะครับก่อนและหลังทำ14 วันนะครับ เห็นไหมครับว่า ก่อนทำเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะครับว่าหน้าผากเนี่ย ขมับตอบมากนะครับ แล้วก็ บริเวณหน้าผากตอบนี้เต็มแล้วนะครับ แต่ยังมีอาการ เลือดบริเวณตานิดหน่อยนะครับแต่ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะหายนะครับก็เดี๋ยวเราดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างขออนุญาตนะครับ เทียบกันรูปกันเลยนะครับขออนุญาตรูปด้านข้างนิดนึงนะครับโอเคนี่นะครับก็จะได้หน้าผากที่หวานละมุนขึ้นนะครับจากก่อนและหลังทำนะครับนี่ ก็หวานมากๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวถาม คนรอบข้างนิดนึงครับเวลาหลังจากที่เราทำไปแล้วเนี่ยคนรอบข้าง พอเห็นเราเปลี่ยนแปลงแล้วทักยังไงบ้าง
ก็ทักว่าสวยขึ้น <laughs> แบบหน้าเปลี่ยนเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งตัวเราเองก็
ใช่ค่ะใช่
คาดหวังอย่างนั้นด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คาดหวังแบบนั้นเหมือนกันค่ะ
โอเค แล้วก็วันนี้มีอะไรอยากฝากบอกกับเพื่อนๆที่กำลังอยากจะ มีหน้าผากแล้วเพิ่มความมั่นใจหรืออยากจะเสริมขมับ
ค่ะก็อยากฝากนะคะ Banana Clinic ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่คือบริการดีมากนะคะพี่ๆทุกคนบริการดีมากค่ะให้ข้อมูลดีมากนะคะแอดมินตอบไวมากเลยค่ะนะคะแล้วก็ราคาไม่แพงสามารถจับต้องได้ด้วยค่ะให้เพื่อนๆที่มาทำที่นี่นะคะอยากสวยเหมือนกันก็มาค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับก็เดี๋ยว
ค่ะขอบคุณค่ะ
รอดูตอน follow up อีกทีตอน2เดือนเนาะก็นี้
ค่ะ
คือ สวยแล้วนะครับวันนี้ก็พร้อมไปเฉิดฉายได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
<laughs> โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ